เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทอมทุย <coughs> เอ้ยไอ้นิดหน่อยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bug Gamer Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่น Mortal Kombat X นะครับ อ่า ก็เพิ่งโหลดเสร็จเลย นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่า เออ ไป เดี๋ยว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 อ๋อ คราวนี้มีให้ซื้อของใช่ไหมเออ inbox มาหนึ่ง active ไป เลยสองหมื่น coin มาครับ ซึ่งก็ผมก็เพิ่งโหลดเสร็จเลยนะ ก็เลยเอามา cast แมม ไป เราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเค ดูซิเราจะเจอกับใคร ผมก็เพิ่งโหลดมานะนี่ผมเล่นไม่เป็นด้วย เนี่ยเล่นไงไม่รู้เนี่ย level up ไม่ใช่ โอ้เล่นไงเนี่ย เหี้ยแม่งเปิดมาก็เล่นไม่เป็นละ เออ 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 อืม เล่นไงอ่ะเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็นก็ขออภัยนี่เป็น part มั่วๆก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนแรกอยู่ดีๆมันก็ให้ต่อสู้กับตัวที่อะไรไม่รู้แล้วก็ ต่อสู้เสร็จก็แม่งมาโผล่อยู่หน้าเนี่ย นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน เป่าเกมเมอร์เลเวลสอง ก็มัน ไม่ซื้อ ไม่เอาไม่ซื้อ ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อเอาไม่ซื้อกู อะไรเนี่ย อันนี้แหละ สองร้อยแปดสิบฟัก เอาไว้ให้พ่องเหอะนะ เอ้ยแล้ว ฟักเล่นอะไรเอ้ย เล่นไงเนี่ยเอา ตัวเล่นไม่เป็น อันนี้แหละ อ๋อโอเคโอเคต้องเสียตังค์ซื้ออีกไอสัตว์สองหมื่นกูไปเลย นะครับมาเสียงซื่อซื่อซื่อเบล มา ready fight ต่อยต่อย ต่อยอย่างเดียวมามามาปั๊บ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  นี่นี่ฟันแม่งปั๊บปั๊บปั๊บลงลงนี่กูทานทานต่อยต่อยไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกเฮ้ยตัวใหม่มาวะสัตว์สัตว์อะไรเนี่ยหมวกกันน็อกนี่ไอหัวเกรียนมานี่ ปั๊บไปเอ้ยเอ้ยอย่ามาไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก <coughs> ไม่ได้แดกบอกเลยตัวเดียวเอาอยู่นะทุกคนนะมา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 เลือดแทบจะยังไม่ลดอุ้ยชัดแค่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาเหอะมาเหอะกูไม่ไหวแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่เจอไหมสาวน้อยกูไปหน่อยอ่ะ นี่ภาคอย่างมันตุ๊ต่อยต่อยโอ้ยชิบหายแล้ว แม่งมาเร็วจังวะ ได้เดี๋ยวมึงเจอกูนี่ <coughs> ต่อย ทำไมมันบล็อกได้หมดเลยอ่ะ เออ จัดไปดิ นี่ยิงอัดแม่งเลย อุ้ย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 หัวเกรียน มึงมึงไอไอตัวปิดหน้ามานี่มานี่ นี่มา ใช้อีกรอบ ปั๊บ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  ยิงอัดแม่งมึงอีกแล้วเหรอไอออยเฮียอะไรเนี่ย ออินเอออิน ตายสัตว์ละ กดรัวๆกดรัวๆซ้ายขวาซ้ายเอื้อตายหวงละหนึ่งตัว อืมอืมอืม กูก็จะตายแล้วเหมือนกัน จัดมา <coughs> ใช้ skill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  ลงลง ลงอุ้ยชัดแค่เอื้อชิบหายแล้ว ตายโหงแล้วไง เฮ้ย อ๋อมีการชาร์จพลัง ชาร์จพลังได้เราเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ เราชนะนี่ก็คือจบเลย นี่เราชนะมึง กดรัวๆอุ้ยเอื้อ แพ้ เฮ้ยแพ้ว่ะ เสียดาย มาเดี๋ยวเราขออีกสักรอบแล้วกัน สัก โอ้ห้านาทีแล้วทำไมเร็วจังวะ มาเอาใหม่เอาใหม่ มา มามามา เรากดรัวๆเลยเนี่ยผมกดรัวๆหลายคนอาจจะได้ยินเสียงผมกดนะครับนี่ผมกดรัวๆเลย อืมนี่นี่นี่ต่อยต่อยเราต่อยอย่างนี้เลย ปับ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 นี่ครับกดสองข้างเลย ปับปับ จัดไปปับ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  จัดจัดจัด จัด จัดไป จัดจัดไป เราต่อยรัวๆเราต่อยรัวๆเราต่อยรัวๆ เลื่อนหมดแล้วมันก็พักอ่ะเออ เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยมันทำตัวโหดเราตาย นี่นี่มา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 เออ จัดไปมามา สี่สิบ damage จัดมา อุ้ยชัดเคอ้อ อย่าตายนะอย่าตายนะอีหนูอีหนูอีหนูอย่าตายนะอีหนู อีหนูอีหนูต่อยต่อยอีหนูต่อยอีหนูต่อยเออ มึงอีกแล้วไอ้ยี่นี่แม่งโหดสัตว์อะ มามา อย่ายอมแพ้มัน ปะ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  ห้าสิบ damage เจ็ดเค โอเคโหดมากอีหนูโหดโหดโหด ปะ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 โหดโหดเลยเตะโอ้ยจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยต้องชนะต้องชนะ เราจะแก้แค้นเราจะแก้แค้นเออเออเราจะแก้แค้นนี่ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ใช้ไปเลย damage damage เจ็ดสิบสาม damage เอออย่างนั้นแหละ จัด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 เร็ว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 สกัดสิสกัดสิ เฮ้ยรถยี่ไหนกูต้องลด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 ต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจะตาย จะตายห้าสิบสาม damage โอเค ไปเบาเจ้าเหยียบแก โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยสัตว์ อ๋อถ้าเล่นผ่านก็จะได้ ครับได้ตังค์ด้วยได้คะแนนด้วยเหรอเออใช่ใช่ใช่ สักรอบดีไหม <laughs> อาช่างเอารอบเดียวแหละอ่ะก็ ใครชอบคลิปนี้ครับหรือใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปละ see you again yesterday บายครับ